หลายจุดค่ะที่มีการจัดงานเคานต์ดาวน์เมื่อคืนนี้ในประเทศไทยเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือเชียงใหม่ก็คึกคักนะคะที่พัทยาชลบุรีก็คึกคักเช่นเดียวกันในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะคุณผู้ชมคึกคักทุกจุดจริงๆนะคะขณะเดียวกันบางส่วนพุทธศาสนิกชนทั่วทุกภาคร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่โดยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะ การแสดงฟ้อนรำทิพย์มาลัยและการจุดผางประทีปบูชาอธิษฐานขอพรรวมทั้งการตีกลองล้านนาเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่นี่เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมงานจุมก๋องล้านนาเบิกฟ้ามหรสพค่ะที่เครือข่ายชุมชนเมืองรักเชียงใหม่ได้จัดขึ้นที่วัดสวนดอกอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติผู้ประสานงานเครือข่ายชุมชนเมืองรักเชียงใหม่บอกว่าการจัดงานจุมก๋องล้านนาเบิกฟ้ามหรสพเนี่ยค่ะจุดประสงค์ก็เพื่อการแสดงวัฒนธรรมจารีตและประเพณีให้กับคนรุ่นใหม่รวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เห็นในอีกแง่มุมหนึ่งของประเพณีในการนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่นั่นเองค่ะ
เฮามองว่า เฮามีศิลปะวัฒนธรรมเฮามีการ
The Lanna culture, considering Chiang Mai is 727 years old already.
แสดงอย่างที่มันเป็นพื้นบ้านที่หลากหลาย เฮาก็เลยลองเอาสองอย่างเนี้ยมารวม กันเจ้า
So we have a long
ก็เลยกลายเป็น จุมกองล้านนาเบิกฟ้ามกราศกนะเจ้าเพราะว่าในส่วน
lasting culture and heritage, which we are very much cherish
ของกองล้านนาเฮาเนี่ยมีหลากหลายชนิด
and would like to preserve it.
เฮาเลยอยากนำเสนอว่าที่อื่นเป็นจุดพลุกันเนาะ
ก็สำหรับทุกท่านที่อยู่ในค่ำคืนนี้นะคะก็ขอต้อนรับเข้าสู่งานจุ่มกองล้านนาเบิกฟ้ามกราศก
แต่ การจุดพลุก็คือการก่อเกิดขึ้นเสียงดังเนาะ กองก็ใจได้เหมือนกันเจ้า
โดยเครือข่ายชุมชนเมืองรักเชียงใหม่ค่ะ
แล้วในกรณีนี้เนี่ย
ก็เป็นงานที่เป็นงานโฮมงานบุญกันนะคะ
ในเมื่อศิลปะวัฒนธรรมแบบเก่า
ระหว่าง
มาผสมผสานกับไอ
ผู้มีจิตศรัทธาหลาย ๆ ท่านนะคะ ในที่นี้เราก็
เทศกาลแบบสากล
มีซุ้มอาหารนะคะอร่อย
สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันเลยออกมาเป็นอย่างอี้เจ้า
ๆจากเครือข่าย
จากเชียงใหม่นะคะไปกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะคุณผู้ชมที่ลานธรรมมรรค8บนยอดเขาภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์มีพุทธศาสนิกชนนุ่งขาวห่มขาวร่วมห่มผ้าอังสะถวายแด่พระพรหมภูมิปาโลแล้วก็กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะคะปีนี้เป็นปีมหามงคลที่ได้รับประทานไฟพระฤกษ์และน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชเป็นมหามงคลในพิธีสวดมนต์ข้ามปีบนยอดเขาภูสิงห์นะคะโดยมีพระครูสิริพัฒนานิเทศเจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์เป็นประธานคณะสงฆ์ปีนี้ก็ได้รับความสนใจจากพุทธศาสนิกชนจำนวนมากค่ะเดินทางไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีจนแน่นลานธรรมมรรค8เลยนะคะหรือว่าบนยอดเขาภูสิงห์เนี่ยค่ะนอกจากนี้ก็ยังเผยแพร่ถ่ายทอดสดทางเพจของวัดที่มีผู้ติดตามร่วมสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์จำนวนมากด้วยค่ะ
ครับพาคุณผู้ชมไปที่ภาคตะวันออกกันต่อนะครับที่จังหวัดชลบุรีครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือบรรยากาศที่วัดบุญสัมพันธ์อำเภอบางละมุงครับก็มีประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีพร้อมกับร่วมพิธีสวดนพเคราะห์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับวันปีใหม่ระหว่างวันที่ 31 ธันวาคมต่อเนื่องเช้าวันนี้นะครับโดยทางจังหวัดได้ร่วมกับทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดและวัดกว่า 500 แห่งในพื้นที่ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับ พาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับวัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวงทั้งข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ 2567 เพื่อถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์และเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตให้กับตนเองและครอบครัวโดยเป็นการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่มีการจัดงานนี้ขึ้นครับ